สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรีคำกันหานะคะ ผบคณิตศาสตร์ ปีสามหมู่สามค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอการใช้โปรแกรม Snagit นะคะ ในเมนู View นะคะ หลังจากที่เรา texture รูปภาพมาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ เมนู View นะคะ ก็จะเป็นเมนูที่ใช้สำหรับดูรายละเอียดของภาพในมุมมองต่างๆนะคะ ก็จะมี Grid Line นะคะ ก็จะเป็นลายเส้นนะคะ ที่อยู่นอกเหนือจากภาพนี้นะคะ แล้วก็จะมี Search Pane นะคะ Search Pane นะคะ เมื่อเราคลิกที่ Search Pane นะคะ ก็จะขึ้นเมนูด้านขวามือนะคะ ก็จะมี Tag นะคะ ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลมาใส่ในรูปภาพของเราได้นะคะ มีโฟลเดอร์นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะนำภาพอื่นนะคะ มาเพิ่มในรูปของเราได้อีกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น library นะคะ library นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บภาพที่เราตกแต่งไว้นะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็จะมี name นะคะ เรียงตามชื่อนะคะ ไซส์เรียงตามขนาดของภาพนะคะ date นะคะ เรียงตามวันที่ modify นะคะ ก็จะเรียงตามการแก้ไขนะคะ ถ่ายนะคะ ก็จะเรียงตามชนิดหรือหมวดหมู่ของภาพนะคะ dimension นะคะ ก็จะมีการเรียงตามขนาดของภาพ ตามมิติของภาพนะคะ Flag นะคะ ก็จะเป็นการอ่าเรียงตามป้ายชื่อที่เราติดไว้นะคะ ในเมนู tag นะคะ แล้วก็ keyword นะคะ ก็จะเรียงตามคำที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะอ่าก็จะเลือกรูปภาพขึ้นมานะคะหนึ่งรูปนะคะ นี่นะคะอ่าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการซูมรูปภาพนะคะ เพื่อดูรายละเอียด หรืออ่าสิ่งต่างๆที่เราตกแต่งเข้าไปในรูปภาพว่าสมบูรณ์หรือไม่นะคะเราจะเลือกซูมไปที่สามร้อยนะคะนะคะซูมรูปภาพเราก็จะได้อย่างนี้ เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะคะ ว่าภาพของเรามีความคมชัดอย่างไรนะคะอ่าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเมนูแพนนะคะ เมื่อคลิกแล้วก็จะได้อ่าเป็นรูปมือเล็กๆสีขาวๆนี้นะคะ ก็สามารถที่จะลากเพื่อที่จะดูรายละเอียดของภาพได้นะคะ เมื่อเราเช็คแล้วนะคะ ว่าภาพของเรามีรายละเอียดอย่างไรนะคะ เราก็สามารถปรับภาพให้มาเป็นขนาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราสามารถดูได้ทั้งหมดนะคะ ก็คลิกที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะได้ภาพขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Tag Change นะคะ คือเราสามารถเปิดงานหลายๆชิ้นพร้อมๆกัน แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เมื่อเปิดขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเลือกทำงานชิ้นที่สามนะคะ ก็จะคลิกไปที่ชิ้นที่สามนะคะ จะขึ้นมาเป็นภาพนี้นะคะ เราก็สามารถตกแต่งนะคะ เมื่อเราตกแต่งชิ้นที่สามแล้ว เราอยากจะทำชิ้นที่ห้านะคะ เเราคลิกที่ชิ้นที่ห้าก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปจะเป็น Arrange All นะคะ ก็จะเป็นการเปิดไฟล์ทั้งหมดคล้ายๆกับ Tag Temp นะคะ แต่ว่าจะเป็นสองคอลัมน์นะคะ ก็ใช้งานเหมือนกันนะคะกับ Tag Temp นะคะ ต่อไปจะเป็น Switch Window นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกภาพขึ้นมาได้นะคะ ตามที่ภาพที่เราต้องการนะคะ เราก็เลือกขึ้นมา ก็จะขึ้น นี่นะคะ เราก็จะไปที่ Switch Window นะคะ ก็เลือกภาพขึ้นมานะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นรูปภาพที่เราต้องการนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Help Topic นะคะ แล้วก็ Learning Center นะคะ เป็นโปรแกรมที่เป็นคู่มือของโปรแกรม Snagit นะคะ ช่วยในการเรียนรู้ในการทำงานของโปรแกรม Snagit ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ